I can swear, I can joke, I say what's on my mind if I drink.
สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปชิลๆนะครับกับพ่อค้าสักนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่า อ่าตัวนี้นะครับเป็นสินค้าที่ทางร้านนะครับนำไปจัดโปรโมชั่นที่หน้าร้านนะครับผมคือราคาเนี่ย อยู่ที่ครบชุดนะครับสองข้างอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับถ้าหนึ่งชุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับก็ทางร้านโพสต์ที่หน้าเพจเนี่ยเป็น หนึ่งชุดนะครับ หนึ่งพัน บาทก็สามารถนำไปติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์ได้เลยนะครับขนาดเลนส์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วนะครับเลนส์มันค่อนข้างเล็กเพราะฉะนั้นจึงเหมาะกับมอเตอร์ไซค์มากกว่านะแต่ถามว่าใส่กับรถยนต์ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่รถยนต์นะครับคุณจะใส่แค่ข้างเดียวมันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องซื้อหนึ่งคู่นะครับอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับผมก็ ที่ทางร้านมาทำคลิปวันนี้ไม่ได้มีอะไรนะครับก็เกิดเหตุการณ์จากเจ้าตัวนี้แหละนะครับ พอดีมีลูกค้านะครับผมได้จองคิวมาติดตั้งจากทางร้านนะครับรถเป็น Yaris a t i v นะครับเป็นโฉมโปรเจคเตอร์มาจากโรงงานนะครับถามว่าใส่ตัวนี้ได้ไหมโอเคมันใส่ได้นะครับผมมันใส่ได้แต่ว่าทางร้านก็ แนะนำนะครับว่าเอาเป็นตัว อ่า สองจุดสอง เอ่อ สองจุดห้า นิ้วดีกว่าไหมนะครับคือมันจะเพิ่มราคาไปนะครับพร้อมติดตั้งเนี่ยจาก สามพันห้าร้อย นะครับมีค่าติดตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับเจ้า Yaris a t i v นะเพราะว่าตัวนั้นเป็นกาวแข็งนะครับผมมันจะเป็นงานที่ค่อนข้างยากกว่า นะครับทางร้านก็ได้มีการแจ้งราคาไปเรียบร้อยนะครับว่าพร้อมติดตั้งเนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่มเป็น สี่พันห้าร้อย บาทเนี่ยได้ สองจุดห้า นิ้วมีวงแหวนด้วยนะอะไรเงี้ยก็ทางร้านก็แจ้งว่าส่วนตัวไม่ชอบวงแหวนอะไรอย่างนี้นะครับผมก็โอเคทางร้านก็โอเคนะครับก็จะติดตั้งตัวนี้ให้นะครับในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ก็ อ่ามันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนะครับในวันนี้ที่ลูกค้ามาถึงนะครับผม ทางลูกค้าเนี่ยมีการทักถามและโทรถามนะครับทางร้านก็ได้แจ้งรายละเอียดไว้แล้วนะครับผมทั้งเรื่องราคาเองก็ดีนะครับแต่ว่าทาง คุณลูกค้านะครับผมไม่ได้มีการ แจ้งภรรยาไว้นะครับผมหรือว่าตัวลูกค้าเองเนี่ยจะไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะเพราะทางร้านเนี่ยก็ได้แจ้งราคาไว้แล้วนะครับนี่อย่างในแชทเลยนะพ่อค้าก็ขึ้นให้ดูอยู่นะครับก็มีการแจ้งราคาไว้แล้วว่าอ่าราคาเนี่ยเป็น อ่าราคาตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งนะครับสำหรับเจ้า Yaris a t i v นะครับแต่ว่า ลูกค้าเนี่ยบอกภรรยาไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับตรงนี้ก็เป็นอันดับแรกแล้วนะครับที่ว่ามันไม่เป็นตรงตามนั้นตามจริงนะครับก็คือ ทางร้านเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าทางร้านพลาดไปคำหนึ่งนะครับตรงที่ไป ก้าวก่ายเรื่องครอบครัวเขานะครับที่ว่าเรื่องกลัวภรรยาแต่คือถ้าเราไม่พูดถึงมันก็จะไม่เข้าใจนะครับเพราะว่า เหตุผลที่ทางคุณสามีนะครับไม่กล้าบอกภรรยานะครับเพราะ กลัวภรรยา อันนี้ ทางร้านจะไม่พูดมันก็ไม่ได้เพราะว่าทางร้านจะพูดไปว่าเออเหตุผลที่คุณสามีไม่ยอมรับความจริงเนี่ยน่าจะเป็นเพราะจุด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 เหมือนที่ทางร้านส่งไปในในในคลิปนั้นมันก็ไม่น่าเป็นไปได้นะครับผมมันก็จะพาคิดไปไกลกันไปใหญ่นะครับผมก็ ทางมาแล้วเนี่ยทาง คุณภรรยานะครับไม่พอใจในเรื่องสองเรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องราคานะครับก็ สองนะครับคือเรื่องเวลาในการติดตั้งนะครับผมก็คือตัวเนี้ยใครที่เคยมาติดตั้งกับร้านพ่อค้านะครับผม อลอง คอมเมนต์มานะครับว่ามีสักคนไหมนะครับที่ทางร้านไม่ได้แจ้งว่าใช้เวลาติดตั้ง สี่ถึงหก ชั่วโมง นะครับ มีไหมนะครับถ้ามีในคอมเมนต์มาเลยครับผมทางร้านแจ้งกับลูกค้าทุกคนนะครับเรื่องการติดตั้ง สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับก็คุณสามีเนี่ยไม่ได้แจ้งภรรยานะครับแล้วก็ ไม่ได้แจ้งในเรื่องราคาด้วยนะครับทั้งทั้งอ่าไอ้เรื่องที่ว่าติดตั้ง สี่ถึงหก ชั่วโมงเนี่ยทางร้านไม่มีหลักฐานที่จะเอามายืนยันได้เพราะว่ามันเป็นการโทรเข้ามานะครับแล้วก็โทรเข้ามาเนี่ยพ่อค้าเป็นคนรับสายเองรอบนั้นนะครับเป็นเป็นการคุยกันทางร้าน อ่ายืนยัน ได้ด้วยเกียรติของทางร้านนะครับเพราะว่าทางพ่อค้าเป็นคนรับสายเองและเป็นคนแจ้งรายละเอียดตัวนี้เองนะครับผมทีนี้ ไอ้เรื่องที่เรามีหลักฐานนะครับก็คือเรื่องราคานะครับเราแจ้งไปแล้วนะครับนี่ในแชทเรามีอยู่ชัดเจนนะครับว่าพร้อมติดตั้งเนี่ยมันอยู่ที่ สามพันห้าร้อย แล้วนะครับ หมายถึงตัวนี้ตัวที่ลูกค้าเลือกเนี่ยนะครับผม เพราะฉะนั้นทางร้านแนะนำให้เพิ่มนะครับ สี่พันห้าร้อย เนี่ยได้วงแหวนด้วย นะครับแต่ว่าทางลูกค้าไม่เอาไม่เอาก็โอเคก็เป็น สามพันห้าร้อย นะครับผมมาเอาตัวนั้นแต่พอมาถึงเนี่ย สามพันห้าร้อย ก็ยัง ต้องไปขออนุญาตคุณภรรยาก่อนนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้อ่ะเราไม่ก้าวก่ายนะครับจะขออนุญาตกันอะไรกันแล้วแต่แต่ จะมาบอกว่าทางร้านไม่ได้แจ้งไม่ได้ตัวนี้เรามีหลักฐานด้วยนะครับมีหลักฐานเลยเพราะเป็นการแจ้งรายละเอียดในแชทแล้วด้วยนะครับผม อ่า ก็ สรุปมานะครับก็ไม่ได้ติดตั้งนะครับแต่ว่าทางร้านเนี่ยได้รื้อนะครับได้รื้อรถแล้วแล้วก็เอาโคมไฟหน้าออกมานะครับเปิดโคมไปได้ครึ่งทางแล้วอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่า ตัว รถที่เป็นกาวแข็งนะครับ เป็นกาวแข็งทางร้านเนี่ยจะใช้น้ำยาเปิดโคมนะครับผม อ่ะเดี๋ยวพ่อค้าหยิบให้ดู มันจะใช้เป็นน้ำยาเปิดโคมนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำยาจากเฮกซ่าอย่างดีนะครับแล้วก็ ตอนที่ทางร้านปิดโคมกลับเข้าไปใหม่นะครับทางร้านก็จะใช้เป็นกาวเฮกชิลโคมนะครับ จากเฮกซ่าอีกเช่นกัน นะครับแต่ว่ากาวแข็งนะครับเราจะต้องเปิดโคมจนเสร็จก่อนแล้วก็ต้องขูดเอากาวเดิมเนี่ยออกให้หมดนะครับเพราะกาวแข็งคืออะไรกาวแข็งนะครับจะเป็นซิลิโคนนะครับแต่ว่าตัวนี้ที่พ่อค้าหยิบมาให้ดูเนี่ยมันไม่ใช่ซิลิโคนสำหรับโคมไฟหน้านะครับแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับอย่างที่เราเคยเห็นกันแต่ตัวนี้เป็นซิลิโคนสำหรับงานก่อสร้าง นะครับไม่ใช่ซิลิโคนสำหรับโคมไฟหน้า แต่ว่ามันก็แทบจะไม่ต่างกันนะครับต่างกันแค่เนื้อมันจะไม่มันเงาแบบนี้นะครับผม อ่าซึ่งตัวนี้มันต้องขูดออกจนหมดก่อนนะครับเราถึงจะใส่กาวแบบเฮกซ่าแบบเมื่อกี้ได้นะครับ เพื่อปิดโคมกลับเข้าไปนะครับทางร้านก็ ไม่ได้อะไรนะครับผมก็ ทางคุณสามีเนี่ยก็ขอโทษขอโพยนะครับว่าเออไม่ได้หาข้อมูลมาอะไรไม่รู้จริงๆนะครับก็เลย ขอโทษว่าไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยทางร้านก็บอกก็ต้องคิดพันห้านะครับปกติเพราะว่าเป็นค่ารื้อประกอบเสียเวลาทางร้านคือวันเนี้ยทางร้านก็ถึงว่างมาทำคลิปไงครับเพราะว่าปกติเนี่ยช่วงนี้จะเห็นว่าพ่อค้าไม่ว่างเลยหายไปเลยไม่ได้ทำคลิปนานมากนะเพราะว่างานมันจะค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้มีงานเข้ามาทุกวันแต่ทางร้านก็จะเสียเวลาไปหนึ่งวันนะครับ ทีนี้มันมาทำให้ตัวพ่อค้าเองเนี่ยเกิดอารมณ์ขึ้นสักนิดนึงตรงที่ทางคุณภรรยานะครับบอกว่า ตลอดเวลาที่คุยกันนะครับไม่ได้ยินคำขอโทษจาก คุณภรรยาจากทางร้านเลยนะครับทางร้านก็งงว่าเฮ้ย ทางร้านต้องขอโทษเรื่องอะไรครับเพราะว่าคุณมาคุณไม่ติดตั้งเนี่ยคุณทำเราเสียเวลานะแต่เราต้องไปขอโทษคุณเหรอคือคุณจ่ายพันห้าโอเคไอ้เรื่องเสียเวลาเนี่ยมันจบนะครับเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะเราพูดถึงเรื่องที่ว่าขอโทษ นะครับก็เราไม่ได้ผิดอะไรนะครับแล้วก็บอกว่าทางร้านไม่เห็นขอโทษนะครับก็เลยไม่พอใจ คือ เราไม่ได้ผิดอะไรครับผมเราก็เลยไม่ได้ขอโทษเราไม่รู้ว่าเราจะต้องขอโทษนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ความผิดของเรานะครับบอกว่าเราไม่ได้แจ้งนะครับเราก็เลยต้องอธิบายไอ้เรื่องที่ไม่ได้แจ้งนะครับเราแจ้งแล้วนะครับผมเราแจ้งแล้วนะครับ แจ้งแล้วทั้งสองเรื่องนะครับไม่ว่าจะเรื่องราคาหรือเรื่องเวลาในการติดตั้งนะครับอย่างที่พ่อค้าบอกเลยใครที่เคยติดตั้งกับทางร้านนะครับลอง อ่า บอกบอกคอมเมนต์มาทีครับผมว่า พ่อค้าแจ้งไหมนะครับว่า ใช้เวลาในการติดตั้งเท่าไหร่นะครับ แล้วมีคนไหนไหมนะครับที่ทางร้านไม่ได้แจ้งเรื่องเวลาในการติดตั้งเลยนะครับลองลองดูครับผม ลองคอมเมนต์มาทีนะครับตัวนี้ก็พ่อค้าทำคลิปนะไม่ได้มีสคริปต์อะไรเลยก็มาทำตามอารมณ์เลยนะพอดีมันว่างนะครับวันนี้เพราะว่า โดน cancel คิวไปนะครับก็เลย มาทำคลิปนี้ อาจจะพูดเหมือนวกไปวนมานิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็ไม่รู้จะพูดอะไรมันมัน ไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยนะครับคือทางร้านเนี่ยไม่เคยเจอลูกค้าแบบนี้จริงๆนะครับทางลูกค้าเองบอกว่า ทางร้านก็เออทางลูกค้าก็ไม่เคยเจอร้านแบบนี้เหมือนกันอันนี้ผมเชื่อครับผมเหมือนที่ผมบอกเลยผมเชื่อจริงๆนะครับเพราะว่า ก็รู้อยู่อะครับก็เห็นอยู่ว่าต้องไม่เคยเจอนะครับเพราะว่าถ้าเคยไปทำโปรเจคเตอร์มาแล้วก็ต้องรู้อยู่แล้วว่า มันไม่มีไวกว่านี้หรอกครับผมนะครับนอกจากว่าเป็นร้านที่เขาไม่ใช่ร้านโปรเจคเตอร์นะครับมีการทำไปแบบงาน ไม่ได้ละเอียดอะไรเนี่ยมันก็ จะไวกว่านี้นะครับแต่ถ้าเป็นร้านที่เขาทำโปรเจคเตอร์จริงๆนะครับมันจะใช้เวลาประมาณนี้แหละครับผมไม่มีเร็วหรือช้าไปกว่านี้อาจจะมีช้ากว่านี้สำหรับบางร้านนะครับแต่ว่าเร็วกว่านี้ไม่มีหรอกครับผม นะครับ ทางร้านก็ ไม่ได้อะไรนะครับ สรุปก็คือ ที่มาทำคลิปเนี่ยก็คือเหมือนกับทำป้องกันตัวเองไว้ก่อนนะครับ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ทางร้านก็จะขึ้น สำหรับหน้าจอที่แคปไว้แต่อันนี้ต้องขออนุญาตปิดชื่อลูกค้าไว้นะครับ ผมก็ให้ดูเนี่ยครับในแคปในในแชทเนี่ยมันมีประมาณนี้นะครับ ส่วน ในตอนที่โทรเนี่ยทางร้านไม่รู้นะครับทางถ้าทางร้านรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทางร้านจะกดบันทึกเสียงตอนที่คุยรายละเอียดกันไว้นะครับ แต่ทางร้านไม่รู้นะครับ ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็เลยไม่ได้มีการบันทึกเสียงนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยต้องอ่ะแบบนี้ครับผม แต่ก็คือ ทางร้านบอกทุกคนนะครับ แจ้งทุกคนนะครับสำหรับเรื่องเวลาการติดตั้งนะครับ ถามว่าทางร้านก็ได้พันห้าไปแล้วนี่ก็น่าจะจบ ใช่ครับผมทางร้านได้พันห้าทางร้านไม่ได้ต้องการแบบนั้นนะครับผมทางร้านไม่ได้อยากจะได้เงินใครฟรีๆหรอกนะครับอืมทางร้านก็อยากจะขายของอยากจะติดตั้งไปปกตินะครับ ถ้าสมมุติว่าลูกค้ามาถึงนะครับ แล้วบอกว่า อ่ะมาคุยรายละเอียดหน้าร้าน แต่พอมาคุยแล้วเอ้ยมันนานนะ ไม่ทำนะ อ่าแล้วทางร้านจะขอยึดมัดจำห้าร้อยนะครับ คือจบเลยนะครับ ทางร้านก็แค่นั้นนะครับ เพราะว่ามาคุยรายละเอียดกันหน้าร้านถูกไหมครับ แต่ว่าอันนี้คือรายละเอียดคุยมาหมดแล้วนะครับ มีการโอนจองแล้วนะครับ และจนมาถึงจนรื้อแล้วนะครับ จนกำลังเปิดโคมอยู่หนึ่งข้างแล้ว นะครับ แล้วก็ยกเลิกให้ทางร้านปิดกลับเข้าไปนะครับ ซึ่งปิดกลับเข้าไปเนี่ย ทางร้านบอกแล้วว่ามันไม่สามารถรับผิดชอบอะไรได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้ปิด ด้วยการใช้กาวใหม่เนี่ย มันต้องขูดออกหมด มันก็ต้องเปิดโคมจนเสร็จก่อนถูกไหมครับ แล้วมันก็จะต้องใช้เวลา ค่อนข้างมากนะครับ อืม แล้วทางลูกค้าบอกว่ารถต้องใช้ นะครับ ก็โอเค ก็ต้องปิดกลับเข้าไปตามสภาพนั้นนะครับ เพราะปิดแบบนั้นทางร้านก็จะรับผิดชอบอะไรไม่ได้นะครับ ผมไม่ใช่ว่าพันห้าเนี่ยเป็นค่าที่ทางร้านจะต้องมารับผิดโคมอ่ารับผิดชอบโคมไฟหน้าลูกค้าตลอดอายุการใช้งานมันไม่ใช่นะครับผม อ่า อันนี้ก็ต้องอธิบายกันก่อนนะครับ ทางร้านไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้จริงๆนะครับ อืม โอเคครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องดราม่าวันนี้นะครับ เราจะไม่เอ่ยชื่อลูกค้าไม่อะไรนะครับ เราจะขออนุญาตปิดชื่อลูกค้าไว้ก่อนนะครับ เราไม่ได้ว่าโกรธหรืออะไรนะครับ ที่เรามาทำคลิปเนี่ยหนึ่งนะครับ มันจะต้องเป็นการป้องกันตัวเองนะครับ เป็นการป้องกันตัวเองก่อนนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่าเขาถ่ายคลิปเราไปด้วยนะครับ เขาจะเอาไปโพสต์อะไรยังไงนะครับ เราก็ต้องทำคลิปตัวนี้ออกมาก่อน ก็ ถ้าเขามีการไปโพสต์นะครับผม แล้วก็มีการทำให้ทางร้านเสื่อมเสียนะครับ ทางร้านก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ แต่ว่า ถ้าไปโพสต์แบบปกติเหมือนที่เราโพสต์เนี่ยนะครับ ก็ ไม่ได้อะไรนะครับ เราก็แค่ต้องแก้ต่างให้ตัวเองด้วยคลิปนี้นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้นะครับ คือคุณสามีเนี่ย ทางร้านก็ต้องขอพูดโยงเกี่ยวไปเรื่องครอบครัวอยู่ดีนะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่รู้เรื่องนะครับ ก็คือ ต้องยอมรับว่าคุณสามีกลัวภรรยาจริงๆนะครับ ต้องขออนุญาตภรรยาทุกอย่าง ไอ้ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นข้อดีนะครับ ผมมันเป็นข้อดีสำหรับคนที่ กลัวภรรยานะครับ มีอะไรก็ขออนุญาตภรรยาก่อน แต่ทีนี้ มัน กลัวซะจนไม่กล้าที่จะยอมรับความผิดตัวเองโดยที่เอาความผิดตัวเองมาโยนให้คนอื่นแบบนี้มันไม่ถูกนะครับผมอ่าบอกว่าทางร้านไม่แจ้งอะไรเลยราคาก็ไม่แจ้งอ่าเรื่องเวลาก็ไม่แจ้งเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเรื่องราคาเนี่ยผมก็แจ้งไปแล้วนะครับมีหลักฐานนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาขออนุญาตภรรยาตรงเนี้ย แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่า ทางคุณสามีเนี่ยไม่ได้บอกอะไรภรรยาเลยตั้งแต่แรกนะครับอืม ก็โอเคครับผมก็ไหนๆก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะครับก็คือ ขายของสักนิดนึงนะครับสำหรับเจ้าชุดโปรเจคเตอร์ เอ อี เอส นะครับ Bi-Xenon สองจุดสอง นิ้วนะครับตัวนี้พ่อค้าก็เคยทำรีวิวไปแล้วนะครับแต่ตัวนี้ จากราคาเดิมเนี่ยจริงๆมันก็ไม่ได้ลดเยอะหรอกนะครับผมราคาเดิมเนี่ยปกติมันอยู่คู่ละ สองพันห้าร้อย นะครับแต่ว่าเรามาขาย สองพัน เป็นของใหม่เลยนะครับผมก็ถ้าพร้อมติดตั้งก็แล้วแต่รุ่นรถกันไป นะครับมีเยอะนะครับผมมีลูกค้าคอมเมนต์ถามมาเหมือนกันว่ามีกี่คู่นะครับผมจะเอาหมดเลยหรือเปล่าครับผมมีเยอะนะครับมีเยอะ จะเอาเท่าไหร่บอกมานะครับมีอยู่ประมาณสองลังนะครับสองลังก็ประมาณ อ่าสองร้อยชุดนะครับผมสองร้อยชุดหรือประมาณหนึ่งร้อยคู่นะครับ ตัวนี้ นะครับ สองพัน บาทครบชุดนะครับพร้อมบัลลาดนะครับบัลลาดที่ให้เนี่ยแล้วแต่รถเลยนะครับก็ถ้าเป็นรถยนต์นะพ่อค้าให้ที่สี่สิบห้าวัตต์เป็นมอเตอร์ไซค์ก็ให้ที่สามสิบห้าวัตต์ไม่ใช่ห่วงบัลลาดนะครับแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยใส่สี่สิบห้าวัตต์ไม่ไหวนะครับก็จะให้สามสิบห้าวัตต์ไป นะครับตามนี้เลย โอเคครับผมสนใจสินค้านะครับสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับผมร้าน Boad Projector หลังสวนเสือศรีราชาช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะขึ้นไว้ให้ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับย้ำกันอีกทีนะครับสำหรับงานติดตั้งหน้าร้านพูดไว้ในคลิปเลยนะครับจะใช้เวลาอยู่ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงแล้วแต่รุ่นรถด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นมาติดตั้งนะครับก็ถ้าเผื่อทางร้านลืมบอกกันแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่ทางร้านจะไม่ได้ลืมนะครับจะใช้เวลา สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับสามารถมาติดตั้งที่หน้าร้านได้มีค่าติดตั้งก็แล้วแต่รุ่นรถอีกเช่นกันนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ